รถยนต์เนี่ยมีความจำเป็นกับการใช้ชีวิตของคนเราอารยะยนตกิจเป็นชื่อของคุณอารยะบุตรดานะครับซึ่งคำว่าอารยะก็หมายถึงผู้มีอารยธรรมมีคุณธรรมนำธุรกิจ KTY ได้เข้ามาแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ยางของ linglong หลังจากที่เราได้นำมาทดลองใช้แล้วนะครับก็ถือได้ว่าเป็นยางที่คุณภาพดีคุ้มค่าคุ้มราคาเราก็พยายามสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับทีมงานของเรานะครับให้ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงเพื่อที่จะรองรับกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังเข้ามาในโลกปัจจุบัน ทำไมถึงเป็นธุรกิจรถยนต์การใช้ชีวิตของคนเรานั้นนะครับมันผูกพันกับการเดินทางนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรถยนต์นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่หลายๆครอบครัวนะครับต้องมีรถยนต์เนี่ยมีความจำเป็นกับการใช้ชีวิตของคนเราซึ่งทุกวันนี้นะครับนวัตกรรมแล้วก็สิ่งใหม่ๆได้เข้ามานะครับทำให้รถยนต์นี้มีบทบาทต่อการใช้ชีวิตของคนเราก็เลยทำให้เราได้ตัดสินใจทำธุรกิจนี้ครับที่มาของชื่ออารยะยนตกิจนะครับอารยะยนตกิจเป็นชื่อของคุณอารยะบุตรดานะครับซึ่งคำว่าอารยะก็หมายถึงผู้มีอารยธรรมมีคุณธรรมนำธุรกิจก็เลยได้ตั้งชื่อนี้ขึ้นมานะครับเป็นอารยะยนตกิจครับสำหรับปัจจุบันเปิดร้านมานานแค่ไหนแล้วก็มีกี่สาขานะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2552 นะครับซึ่งตัวผมเองนะครับเป็นพนักงานคนแรกของที่นี่นะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับที่ไว้วางใจให้ผมมาช่วยดูแลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นก็คือถมดินตอกเสาเข็มสร้างตัวอาคารจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับเราก็เริ่มพัฒนาในเรื่องของการขายแล้วก็บุคลากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสามารถที่จะออกไปสู่ตลาดนั่นหมายความว่าไปเปิดสาขาข้างนอกได้เรามองว่าลูกค้าที่ใช้บริการกับเรานะครับมีปริมาณเพิ่มขึ้นเราถึงได้ไปเปิดสาขาเพิ่มปัจจุบันนะครับเรามีสาขาไว้คอยบริการคุณลูกค้านะครับในเขตพื้นที่ภาคอีสานนะครับ7จังหวัดทั้งหมด23สาขาด้วยกันก็จะมีจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรามีทั้งหมด7สาขาด้วยกันจังหวัดอุบลราชธานี8สาขาจังหวัดมหาสารคาม3สาขาจังหวัดสุรินทร์มี2สาขาจังหวัดร้อยเอ็ด1สาขาจังหวัดอำนาจเจริญ1สาขาแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่อำเภอนางรองอีก1สาขานะครับแล้วก็กำลังจะเปิดสาขาที่24เร็วๆนี้นะครับที่อำเภอพยัคฆภูมินะครับสาขาที่24เร็วๆนี้ครับ สำหรับ KTY หรือว่าโค้ชทองอยู่ทางผู้บริหารเรานะครับได้คุยแล้วก็ได้เข้าไปปรึกษาเป็นที่ปรึกษาให้กับเราเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทาง KTY เป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนเรื่องการประทับใจนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนำยางรถยนต์นะครับมาให้เราจัดจำหน่ายอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับน้องๆทุกคนนะครับที่ทำงานร่วมกันนะครับก็ได้ไปสัมมนาได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องขอบคุณทางโค้ชทองอยู่เป็นอย่างยิ่งครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับเรามีแผนรับมือกับการขายรถยนต์อย่างไรเรามองว่าในช่วงที่มันเป็นวิกฤตก็ยังมีโอกาสเราต้องพัฒนาบุคลากรของเรานะครับให้มีความรู้ความสามารถมีฝีมือ สามารถที่จะพัฒนาเพิ่มของความรู้ความสามารถให้มากขึ้น เพื่อที่จะรองรับกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก ปัจจุบันนี้นะครับพฤติกรรมการซื้อการขายของคนเราได้เปลี่ยนไป เห็นได้จากการขายรถยนต์ของเรา โดยเฉพาะลูกค้าอาจจะมีในพื้นที่บ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เราก็ได้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ซึ่งทุกวันนี้ข้อมูลลูกค้าสามารถรู้ได้ด้วยมือถือของตัวเอง ช่องทางที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ ทุกวันนี้มันง่ายค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งต่างจากเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนการที่เราจะเข้าถึงข้อมูลได้นะครับอย่างน้อยก็ต้องเปิดทีวีดู แต่ทุกวันนี้ทุกอย่างเราสามารถดูผ่านมือถือของเราได้นะครับการซื้อการขายไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับทุกวันนี้นะครับยังไงออนไลน์ก็ต้องเป็นระดับหนึ่งแน่นอนในยุคปัจจุบัน การต่อยอดธุรกิจในอนาคตบุคลากรนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ การที่เราสามารถที่จะขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นได้ ต้องมีบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับมีความสามารถแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของรถยนต์ เราก็พยายามสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับทีมงานของเรานะครับให้ยั่งยืนแล้วก็มั่นคง เพื่อที่จะรองรับกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังเข้ามาในโลกปัจจุบัน ตอนนี้เราขายรถใช้น้ำมัน ต่อไปเราก็จะได้ขายรถที่เป็นรถระบบไฟฟ้า เราก็เตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะครับเพื่อที่จะก้าวให้ทันโลกก้าวให้ทันสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นครับ นอกจากตัวรถยนต์แล้วนะครับยางรถยนต์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าในการเดินทางความปลอดภัยการที่เราไปสู่จุดหมายได้ เกิดขึ้นจากยางรถยนต์เป็นสิ่งสำคัญ ท่านผู้บริหารเรานะครับทางคุณอารยะบุตรดานะครับท่านก็ตระหนักแล้วก็เข้าใจถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญ ท่านก็ได้ทดลองยางรถยนต์อยู่หลายแบรนด์อยู่เหมือนกัน จนวันหนึ่งนะครับน่าจะประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา KTY ได้เข้ามาแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ยางของหลินหลง หลังจากที่เราได้นำมาทดลองใช้แล้วนะครับก็ถือได้ว่าเป็นยางที่คุณภาพดีคุ้มค่าคุ้มราคารถเราหลายๆคันนะครับในบรรดารถที่ซื้อเข้ามาในสต็อกเราตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 600 คันรถทุกคันที่มีการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเรามีการเปลี่ยนยางหลิงหลงให้กับรถทุกคันที่ปล่อยให้ลูกค้ากันเลยทีเดียว ข้อดีของยางหลิงหลงนะครับถ้าจะเปรียบเทียบยางหลิงหลงนะครับยางหลิงหลงเนี่ยเป็นยางที่มีคุณภาพเทียบเคียงกับยางที่ใช้ในต่างประเทศ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา แล้วก็ในทวีปยุโรปเป็นยางที่นุ่มใช้งานดีนะครับมีประสิทธิภาพเข้าโค้งดีไม่มีอันตรายหลังจากที่ได้ทดสอบใช้แล้วนะครับถือได้ว่ายางหลิงหลงนะครับเป็นยางที่ดีคุ้มค่าคุ้มราคาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกับการบริการรับประกัน 1 ปี 365 วันทำให้เรารู้ถึงคุณภาพนะครับที่เหนือราคา อารยะยนตรกิจนะครับเราเป็นศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คุณภาพมาตรฐานเกรด A มีสาขาไว้คอยบริการคุณลูกค้าทั้งหมด 23 สาขาในเขตพื้นที่ภาคอีสานคุณลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกใช้บริการสาขาใกล้บ้านท่าน เรามีรถในสต็อกนะครับมากกว่า 600 คัน ลูกค้าชอบคันไหน อยากได้คันไหน สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้ มีทุกรถจบทุกเงื่อนไขแน่นอน เรามีพนักงานนะครับที่ใจดีคอยบริการคุณลูกค้าอยู่นะครับสินค้าคุณภาพหัวใจบริการ อันนี้คือโลโก้ของเราเลยนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามครับ